มนี่มีนี่มาเล่นเป็ดแล้วมานี่กลัวแล้วค่ะพ่อคขามาท้ายจากค่ะมันี่มานี่กลัวแล้วค่ะเขินแท่งๆกว่อแล้วกลัวมาท้ายค่ะมานี่ค่ะมาแล้วค่ะใจยิ่งสิคะเก่งมาท้หยมาเมืองเอออย่าขึ้นเสียงอย่าทจากลัวนะคะมีเอาเป็ดนี่ อยู่ข้างนอกนะคะอย่านะครับกลัวอยู่ค่ะเมื่อกี้ขวัญเสียค่ะเมื่อกี้ตกใจค่ะยาสวัดนะทึงค่ะมาลองอยู่ตรงเทิงเอิญมันดูมันจะขึ้นไหมเป่มันมันจะขึ้นบ่ฉากมานี่แล้วมานี่นี่อพ่อขากำลังแก่ค่ะนี่นี่อยู่นีสจาค่ะ ใส่ข <mondo> <flix> ้อ<ร>น eh ุวัไหอค่ะไม่อยากค่ะไม่อยาค่ะอย่าทำค่ะชอบค่ะ่่กา่งมืมีนพี่คืนสิคะคืนไม่ได้นะคะนี่คืนไม่ได้นะคะพี่ค่ะนั่นแหละค่ะเนี่ย แม่หัวลุดค่ะนี่รักมากมากเลยค่ะโอ้อุ้มเลยค่ะบัสม่มาจบมาเจงยอดเลยค่ะบัสเอาเดินลุกขึ้นแล้วพาหมุนเลยค่ะบัสชอบมากมากเลยค่ะต้องต้องเหยียบเป็ดไปด้วยนะคะมันจะได้ฟิลดีค่ะเวลาหมุนค่ะน่าค่ะชอบค่ะเอาบ้างว่าลงบ้างว่าลงมาดิบ้ามาลงบ้างว่าลงอ่ะบ้ามาลง วางลงกันวาลงถว่นนี้วางวาลงถักเองเลยถักว่นนี้กันะาถากภาพต่บตาแบบบมือมมอมอืออเลยนอเอี้งเลยเอยงเรักที่สุดเรื่อะไร้ค่ะเรมาค่ะรักที่สุดในโลกเลยค่ะเรียกก็มาค่ะ ไม่ใจร้ายก็ไปมานะคะพอแ uh, ล้วค่ะพอแล้วค่ะหมดรอบแล้วค่ะไม่เล่นแล้วค่ะค่ะรักบารสค่ะรักค่ะรักที่ฉุดเลยอุ้มๆค่ะอุ้มหมากับหมูยอกันนะเอาบัตรลงขีดนึก่งๆลุ้มทะยานขีดทับบนบัตรเอ่อบัตรผมว่าฉันไปอ๋อฉันใจร้ายค่ะรักค่ะ ยังไม่เอานก็รักค่ะอุ้ยรักมากเลยตัวเนี้ยไปไหนมานี่ลงล่างค่ะมาเอาเป็ดค่ะมานี่ยหาว่าไงคะนั่นบ,บอกใหน้นีอยู่ค่ะอันนี้แลว้วครับประนึงค่ะเร<ต>าจะไปหาใครตัวเนี้ยสีมาบมาต่อยมึงเด็กอันนี้แล้วอันนี้จา,าช่วยเลยค่ะโอ้ายขึ้นลำดีลำไั้เลยค่ะประกบประแจงมม่จกไม่สิ้นเลยนะ มึงต้องการอะไรคะบอกอ้วนตัวต่อยดิรักคะ่ะบอรักคะ่ะเอาฉากสุดท้ายด้วยน่าแย่รลายไม่ต้องเรียกคะ่ะมาเองคะ่ะไม่ต้องเรียกคะ่ะรักที่สุดเลยคะ่ะไม่ต้องเรียกไม่ต้องทายไม่ต้องทายไม่ต้องดูคะ่ะรักนะพอใจมึงว่าด้วยสินี่เป็ดดิ ไม่รู้ค่ะไม่รู้ไปไหนค่ะไปล่อยมันไปตามอัธยาศัยเถอะไปเถมันเบิ่งเะียนงยังบัวใบคล้ายอย่างเฮียนไปเนี่ยไปนอนนู่นไปนอนแค่นี้เหรอครับอ๋อหรหิวหิวได้ได้เดี๋ยวหาอะไรให้กินบุกบ้านมีเงี้ยเฮยหนุ่ยสวยมากเอาบาร์เก้จังสันเอาบารเก้จังสันเดี๋ยวเอาไปไมกินมันกินบ่ได้อันนี้เอาบาร์เก้จังสันบาร์บัหนาละค่ะบาร์บัอ่อนโยนเอาขึ้นมาทำไม แบ่งกันเอาขอมือก่อนขอมือบ้าขาขอค่ะให้สากนะคะเรารักกันไม่ใช่เหรออ้าวทำไมทำจังสั้นฮะเออขอมือเอามาให้ค่ะมาให้ค่ะไม่สั่งค่ะเอาแค่จังสั้นมาหนีโอแค่จังสั้นแบ่งกันคนละสิบวิมาขึ้นจ้ะกินก้อนไหมเอาบ้านก็จังสั้นแค่จังสี่หรอบริบาล สียงดังอีหยังบุกเวกว่อยๆยังยังมาเปิดประตูกูอีกพ่อแล้ววันนี้เปิดประตูให้นายบัอ้ท่านหน่อมหอนเลยเอ้ยยัเนียบเอวเข้ามาทรบายเหรอฮะบัตรว่งหลานเดาพร